บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามยามเย็นแล้วนะคะนักเรียนชั้นป.5 ที่น่ารักทุกๆคนเลยวันนี้ครูยามาสายนิดนึง เนื่องจากติด สอนป.4 นะคะ สำหรับวันนี้อาทิตย์ที่ 3 เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องงานเกษตรนะคะนักเรียน เดี๋ยวครูมีเฉลยให้เยอะเลย มีแบบฝึกหัดแล้วก็มีเฉลยให้เยอะเลย ดังนั้นนักเรียนฟังคลิปการสอนของครูให้จบนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนทำแบบฝึกหัดก่อนนะคะ ต้องพูดดักไว้ก่อน ดูคลิปการสอนให้จบก่อนนะ เป็นวิชาที่ไม่ได้ยากนะคะนักเรียน การงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องงานเกษตรนะคะ เราจะมาพูดถึงการปลูกพืช แล้วก็พูดถึงประเภทของพืชความรู้ทั่วๆไปเกี่ยวกับการปลูกพืชด้วย แล้วก็การปลูก ผักในแปลงนะคะ มาดูซิการปลูกพืช นักเรียนเคยเห็นไหมเอ่ย การปลูกพืชเป็นการนำเมล็ดนะคะ นี่คือการนำเมล็ด หรือว่าการนำหน่อของมัน นำหัวของมันมาปลูกลงในดินนะคะ หรือว่าใน ที่ที่เหมาะสม เพื่อที่จะให้มันเนี่ยงอกหรือว่าเจริญเติบโต แล้วก็เราสามารถนำไปใช้ ประโยชน์ได้ด้วย ทำกับข้าวก็ได้ นำมารับประทานอาหารก็ได้ใช่ไหมคะ ต้นไม้นี้ในรูปภาพเห็นไหมว่าต้นอะไร เขียนเป็นภาษาไทยอยู่ ต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วง การปลูกพืชเป็นงานเกษตรนะคะ เป็นงานเกษตรประเภทหนึ่งด้วย ซึ่งเราเนี่ยสามารถนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยนะคะ ผลผลิตที่เราได้เราก็สามารถนำไปขายก็ได้ นำไปกินก็ได้ นำไปแบ่ง เพื่อนบ้านข้างบ้านก็ได้ใช่ไหมคะ นำไปสร้างรายได้โดยการขายเห็นไหม เนี่ย ทุกอย่างเลย คนที่เป็นชาวสวนชาวไร่นะคะ เขามีอาชีพในด้านนี้โดยเฉพาะเลย ต่อไปมาดูซิประเภทของพืชนะคะ พืชสวนเป็นยังไงคะ พืชสวนตามรูปภาพนี้เลย ผลอะไรอันนี้ น้อยนา มีลองกอง มีเงาะนะคะ เป็นผลไม้ พืชสวน นี่คือพืชสวน เป็นพืชที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะคะนักเรียน แล้วเราต้องดูแลอย่างพิถีพิถันด้วย มีขอบเขตในการปลูกที่แน่นอนด้วย ซึ่งมันมีขั้นตอนและความปราณีตในการปลูกมากเลย คนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องพืชสวนแล้วไปปลูกนี่มันไม่ขึ้นให้นะคะ ดังนั้นเราเวลาจะปลูก ต้นไม้หรือว่าต้นพืชต่างๆ เราต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อนนะคะ ดูสิ อันนี้ก็จะเรียกว่าไม้ผลนะคะไม้ผลคือ ต้นพืชที่ให้ ผลกับมัน ไม้ผลเป็นต้นพืชที่ให้ประโยชน์จากผลส่วนใหญ่นะคะเป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุยืนนาน ต้นไม้ที่มีความแข็งแรงมีอายุยืนยาวเลยนะคะ ลำต้นแข็งแรงมากเลยไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงลองกองลำไยลิ้นจี่ส้มเงาะทุเรียนมังคุดน้อยหนาเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าไม้ผลนะคือมันสร้าง ผล ให้กับเรา อันนี้คือ ต่อไปเราไปดูซิไม้ดอกเราเป็นยังไง ไม้ดอกก็เป็นพืชที่ใช้ประโยชน์จากดอกเมื่อกี้ไม้ผลเป็นพืชที่ใช้ประโยชน์จากผลแต่ไม้ดอกนี้เป็นพืชที่ใช้ประโยชน์จากดอกนั่นเองนะคะใช้ความสวยงามจากดอก เราสามารถนำไปตกแต่งบ้านเรือนให้สวยงาม หรือว่านำไปสร้างอาชีพก็ได้ หรือว่าบางคนเนี่ยใช้ ดอกไม้นี้ ไปจัดตกแต่งอาหารให้เกิดความสวยงามก็ได้เช่นกันนะคะสมัยนี้มีเยอะแยะมากเลย อาสานแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เขาอาสานให้จบก่อนเนาะ ไหนไปสู่หน้าครูนิดนึง เดี๋ยวให้อาสานให้จบก่อนนะคะ มาสู่เข้าเนื้อหากันต่อเลย ตรงนี้นะคะ ไม้ดอกนี่ดอกไม้สวยงามมากมายนะคะแล้วไม้ประดับล่ะหมายถึงอะไรไม้ประดับเป็นยังไงนะคะ ไม้ประดับก็เป็นพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่างของมันนะคะรูปร่างรูปทรงใบไม้สีสันของใบไม้ของลำต้นนะคะนี่เราจะเรียกว่าไม้ประดับมันไม่มีดอกนะ ไม้ดอกนี้คือมีดอกไม้ผลคือมีผลไม้ประดับคือมีแต่ใบ นะคะ เป็นต้นไม้ที่มีใบให้ความสวยงามเรื่องใบนะคะมีอะไรบ้างต้นไม้อะไรบ้างเยอะแยะมากมายเลย มีเทียนทองครูยกตัวอย่างมาให้สาวน้อยประแป้งมีเฟิร์นนะคะ อันนี้ ช่วงนี้เขาฮิตบอนกันบอนก็ใช่เหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วมาดูผักสิคะ ผักนี้ได้แก่อะไรบ้างผักเป็นพืชที่ปลูกขึ้นที่ใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆของมันเป็นอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นลำต้นใบดอกผลเมล็ดและหัว นะผักส่วนใหญ่นี่จะเป็นไม้ล้มลุกเจริญเติบโตเร็วแล้วก็มีอายุสั้นนะคะ มาดูซิผักมีอะไรบ้างมีฟ้าทลายโจรมีใบบัวบกขมิ้นชันผักหวานมะเขือชะอมผักเหล่านี้เราจะนำมาปรุงเป็นอาหารหรือว่าทำเป็นยารักษาโรค นะคะ ได้ทั้งหมดเลยมีประโยชน์มากมาย นี่คือผักนะคะนี่คือผักทำเป็นอาหาร แล้วก็มันผักบางชนิดเป็น อันนี้พืชสมุนไพรครู ไปรวมกันเลยข้อที่5พืชสมุนไพรเป็นพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ส่วนต่างๆมาทำยารักษาโรคนะคะนี่คือพืชสมุนไพรไว้รักษาโรค หรือว่าพืชสมุนไพรบางชนิดเขานำมาทำเป็นอาหารได้เหมือนกันนะคะเนี่ยทำเป็นอาหารได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชัน แกงส้มก็ต้องใช้ขมิ้นใบบัวบก ไปปั่นดื่มทำให้สดชื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ ประเภทของพืชมีอะไรบ้าง พืชไร่ 1 พืชไร่เป็นพืชที่ปลูกโดยใช้ เนื้อที่มากเลยนะคะเนื้อที่มาก ส่วนใหญ่จะเป็นพืชล้มลุกนะคะมีอายุตั้งแต่2เดือนถึง1ปีหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ ผลผลิตของพืชไร่นี้จะใช้ประโยชน์เป็นอาหารหลักนะคะแล้วก็เป็นสินค้าส่งออกด้วย ช่วงนี้จัดเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศก็ว่าได้เลยนะคะ อันนี้เขาส่งออกต่างประเทศด้วยนะอันนี้คือพืชไร่ไม่ว่าจะเป็นถั่ว ฝ้ายอ้อยข้าวข้าวโพด นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นอันนี้ใบยาสูบเหรอคะอันนี้ครูก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันมาได้ยินครั้งแรกเหมือนกันนะคะหรือว่าจะเป็นมันสำปะหลังนะคะอ้อย อันนี้เป็นพืชไร่ ต่อไปชนิดที่2มาดูความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการปลูกพืชนะคะ การปลูกพืชนี้จะให้ เจริญเติบโตนั้นทำได้หลายวิธีค่ะนักเรียนไม่ว่าจะ ทั้งการปลูกในดินหรือว่าการปลูกแบบไม่ใช้ดินก็ได้ นักเรียนเคยเห็นใช่ไหม ช่วง เขาจะปลูกผักบุ้งในดินก็ได้หรือว่าในน้ำก็ได้นะคะอันนี้เราก็เคยได้ยินมากันบ้างแล้วหรือว่าบางคนเคยปลูกถั่วงอกตอนสมัย เรียนอยู่ป.2 ป.3 เห็นไหมถั่วงอกบางคนก็ปลูก ในพื้นที่ชื้นบนสำลีก็มีเหมือนกันนะคะดังนั้น การปลูกพืชนี้ไม่ใช่แค่ปลูกในดินอย่างเดียวนะปลูกได้ หลายวิธี หาวิธีที่เหมาะสมกับมันนะคะเราต้องดูพืชแต่ละชนิดด้วยว่า อะไรที่เหมาะสมกับมันบ้างนะคะ อันนี้การปลูกพืชแบบไม่ใช้ดิน เราจะใส่ไปในนี้เลย อันนี้การปลูกพืชในภาชนะ นะคะ มี แบบไม่ใช้ดินนั่นก็คือไม่ได้ปักลงในดินเลย ไม่ได้ปักลงในดินเลย นี่เขาจะใส่ใน อะไรสักอย่างนี้แหละ นี่ในกระถางนะคะ และนี่คือปักลงในดินเลย ขั้นตอนการปลูกพืชในดินนะคะ ขั้นตอนการปลูกพืชในดินเราต้องมีวิธีการนั่นก็คือ 1 คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สมบูรณ์ นะคะ นี่ครูขอข้ามไปเลยนะ ครูขอข้ามไปครูจะพูดถึงเรื่องนี้ก่อน ข้ามไปก่อนนะคะ ในเรื่องนี้ดีกว่า มาดูสิ ขั้นตอนการปลูกต้นหอม การปลูกต้นหอม นี่เลย โอ้เขาปลูกต้นหอมในแปลงแบบนี้เลยนะคะ แสดงว่าเขาทำเป็นอาชีพ ถ้าปลูกเยอะแบบนี้ทำเป็นอาชีพแน่นอน ต้นหอมหรือว่าหอมแบ่งนะคะ เป็นผักที่นิยมรับประทานกันมากเลย ส่วนใหญ่นี่เขาจะมีเกือบทุกเมนู เอาไว้กินเล่นกินสดๆก็ได้ หรือว่าใส่ในน้ำซุป ใส่ในน้ำต้มยำ ในข้าวผัด ในไข่เจียวเยอะแยะมากมายนะคะ ประโยชน์ของต้นหอมนั้น ใช้เป็น ผักเคียงหรือว่าตกแต่งอาหารนะคะ ให้มันมีรสชาติที่ดีขึ้นช่วยดับกลิ่นคาวด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรด้วย รักษาแผลได้ ช่วยลดระดับในน้ำตาลในเลือดได้ ยับยั้งเส้นเลือดอุดตันนะคะ รวมทั้งแก้ผดผื่นคัน หรือว่าถอนพิษแมลงกัดต่อยได้นะคะ นี่เลย ครูก็ได้ปลูกเหมือนกัน ที่บ้านนะคะ ปลูกไว้เยอะเลย มาดูขั้นตอนการปลูกต้นหอม เราต้องเตรียมเลยวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อันนี้ให้นักเรียนได้ มีความรู้พื้นฐานก็แล้วกัน ถึงแม้นักเรียนจะไม่ได้ปลูกตอนนี้ แต่วันข้างหน้าครูมั่นใจว่านักเรียนอาจจะ กล้าที่จะปลูกมันก็ได้ เพราะว่าการปลูกต้นหอมนั้นมันง่ายมากๆนะคะ มาดูซิวัสดุอุปกรณ์ถ้าเราจะปลูกต้นหอมมีอะไรบ้าง 1. มีหัวหอม 2. ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักนะคะ 3. สายยางไม่ใช่สายยางมัดถุงแกงนะ สายยางรดน้ำนะคะ 4. จอบ 5. เสียม 6. ฟางแห้ง 7. คราด 8. เศษซากใบไม้ บางอย่างในทั้ง 8 ข้อนี้ไม่มีความจำเป็นนะคะ เช่นฟางแห้งก็ไม่ได้มีความจำเป็นเยอะเท่าไหร่นะ แต่ถ้าจะมีมันก็ยิ่งดีนะคะ ขั้นตอนที่1การเตรียมดินเราควรเตรียมแปลงผักขนาดกว้าง1เมตร1เมตรก่อนถ้าจะปลูก ปลูกให้มันเป็นแปลงนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ปลูกเป็นแปลงเป็นกระถางเราก็ตามนั้นเลยพรวนดินก่อนเตรียมดินไว้ก่อน เตรียมดินไว้แล้วก็ รดน้ำให้มันชุ่มนะคะรดน้ำดินให้มันชุ่ม 4-7 วันวิธีการปลูกก็คือใช้หัวหอมที่สมบูรณ์ไม่เป็นโรคนะคะตัดหัวมันออก บางคนก็บอกว่าตัดราก บางส่วนแล้วก็ปลายยอดออกนะคะทิ้งไว้2วัน การดูแลรักษาก็คือควรให้น้ำสม่ำเสมออย่างเพียงพอทุกวันนะคะ เช้า1ครั้งเย็น1ครั้งนอกจากนั้นเราควรพรวนดินและจำกัดวัชพืชเป็นประจำด้วย ข้อที่4ก็คือการเก็บเกี่ยวอายุของมันก็มีประมาณ 40-50 วันนะคะโดยเลือกเก็บขณะที่ต้นโตเต็มที่ แต่กอใหม่มาเป็นสีเขียวสดใสเลยนะคะก่อนที่ปลายมันจะเหลืองด้วยการถอน ขึ้นมาทั้งกอหรือว่านักเรียนจะตัดยอดของมันก็ได้ นี่เลยค่ะนี่เป็นต้นหอมที่ครูปลูกเองที่บ้านนะคะครูปลูกเล่นๆไม่คิดว่ามันจะขึ้น แต่มันง่ายนักเรียนมันง่ายมากเลยอันดับแรกเดี๋ยวครูบอก สั้นๆครูมี2วิธีอันนี้วิธีที่1คือครูตัดตรงนี้ตรงหัวของมันออกตัดไป ประมาณ1เซนตัดออกแต่อีกหน่อหนึ่งอีกหัวหนึ่งไม่ใช่หน่อสิอีกหัวหนึ่งครูไม่ได้ตัดอะไรออกทั้งสิ้นนะคะคือปลอกเปลือกธรรมดาเลยแล้วก็เอาใส่ลงในดิน พอรดน้ำไปทุก เช้าทุกเย็นมันก็จะเริ่มแตกหน่อออกมาแบบนี้นะคะ นี่เลย มาดูสิ พอเริ่มแตกหน่อนักเรียน เนี่ยมันเริ่มขึ้น ใบของมันเริ่มอวบอิ่มนะคะมีความสมบูรณ์และนี่คือต้นที่บ้านของครูนะคะ นี่คือที่บ้านของครู ดูสิเห็นไหมระหว่างสองต้นเมื่อกี้ ที่ตัดหัวของมันออกกับไม่ตัดหัว แบบตัดหัวมันมีความ มันขึ้นดีกว่าแล้วก็ใบเนี้ยมันจะใหญ่กว่าด้วยนะคะอันนี้ไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่เนี่ยตัดหัวเลยนะคะตัดหัวมันจะขึ้นแบบสมบูรณ์มากเลยอันนี้พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวกินได้แล้วนะคะรับประทานได้แล้ว นักเรียนสามารถไปทำได้นะ เนี่ยไปตัดหัวมันออกปุ๊บ ตอนแรกอันดับแรกเตรียมดินนะคะ พรวนดินให้ดีเตรียมดินให้ดีรดน้ำดินให้มันชุ่มหลังจากนั้นเอาหัวหอมมาเลยมาปอกเปลือกสีแดงๆของมันออกแล้วก็ตัดหัวนะคะตัดหัวมันทิ้งสัก1 เซนหลังจากนั้นเอานิ้วของเราจิ้มลงดินให้มันเป็นรูแล้วก็เอาหัวหอมนี่แหละใส่ลงไปนะคะไม่ต้องให้ เอาดินกลบด้วยไม่ต้องให้มิดชิดเกินก็ได้ ไม่ต้องให้มิดเกินก็ได้จะให้มิดแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะไม่ให้มิดก็ได้นะคะได้ทั้งสองแบบเลยพอมันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นใหญ่มากเลย เนี่ยกินไม่หมดหรอกปลูกหัวหนึ่งนักเรียนต้องเลือกหัวใหญ่ๆหน่อยนะคะหัวที่มันไม่เป็นโรคมันสมบูรณ์ แล้วก็การบ้านสำหรับวันนี้ ครูให้ความรู้ไปแล้วเรื่องการปลูกต้นหอมนะคะวันนี้มีการบ้านด้วยหน้า94ด้วยกัน94เปิดไปเลยเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ฟังนะคะ นี่คือต้นอะไร เขาไว้สังเกตรูปภาพแล้วก็เขียนชื่อต้นไม้ ต้นพืชว่ามันคืออะไร ต้นที่1คือ มะละกอต้นที่2คือพลูด่าง ต้นที่3คือดาวเรือง4อ้อย5ลิ้นจี่6ชบา7ขมิ้น8ข้าว10พริกนะคะแล้วเรามาดูสำรวจดูซิ10ชนิดนี้ ชนิดไหนบ้างที่เป็นไม้ผล ชนิดไหนบ้างที่เป็นไม้ดอกชนิดไหนบ้างที่เป็นไม้ประดับและชนิดไหนบ้างที่เป็นผักชนิดไหนบ้างที่เป็นพืชสมุนไพรและก็ชนิดไหนบ้างที่เป็นพืชไร่นะคะเฉลย ไม้ผลคือมีอะไรบ้างคะ ที่มันออกเป็นผลให้เรารับประทานก็คือมีลิ้นจี่กับมะละกอต่อไปไม้ดอกคือส่วนที่มันเป็นดอกไม้มีดาวเรืองกับชบานะคะแล้วก็ไม้ประดับล่ะไม้ประดับคือเป็นต้นไม้ที่เป็นใบมีความสวยงาม นี่เลยพลูด่างแล้วผักล่ะ ผักมีพริกพืชสมุนไพรคือขมิ้นพืชไร่คืออ้อย อ้อยกับข้าวนะคะ อันนี้เฉลยให้หมดเลย ต่อไปหน้าถัดไป ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพขั้นตอนการปลูกพืชให้สัมพันธ์กัน ดูซิภาพแรกเป็นการรดน้ำ รดน้ำนี้ คืออะไรเอ่ย มันจะโยงเข้ากับอะไรไปดูเฉลย รดน้ำผักก็คือเป็นการดูแลรักษา โยงเส้นด้วยไม้บรรทัดนะคะไม่ลากกับมือนะ โยงเส้นด้วยไม้บรรทัดต่อไปรูปถัดไป รูปที่สอง รูปนี้หรือเปล่า ข้อนี้ การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์กิ่งพันธุ์และส่วนต่างๆของพืชที่จะนำมาเพาะปลูกนี่เลยเราตอนที่เราจะเลือกต้นไม้ที่มาปลูกนั้นเราต้องคัดเลือกต้นที่มีความสมบูรณ์และไม่เป็นโรคนะคะ ต่อไปเฉลยข้อต่อไป รูปภาพคนที่กำลังเด็ดใบไม้อยู่แสดงว่าเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะพร้อมที่จะนำไปขายหรือว่ารับประทานแล้วนะคะ รูปถัดไป มีคนมีผู้หญิงผู้ชายถือจอบขุดดินอยู่แสดงว่าเป็นภาพการเตรียมดินนะคะการเตรียมดินที่จะปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆเตรียมดินนะอันสุดท้ายคือ มีผู้หญิงสองคนช่วยกันเลือกหาต้นไม้ที่มันมีความสมบูรณ์นะคะนั่นก็คือการปลูกพืช ต้นไม้ที่มันมีความสมบูรณ์แล้วเอามาลงในดินนั่นก็คือการปลูกพืช ครูเฉลยให้ทั้งหมดแล้วนะคะการบ้านวันนี้หน้า94 95แล้วก็ในหน้า99และ100นักเรียนไปทำเองนะคะ ในหน้าของครูนะ ในหน้าที่99และ100นักเรียนไปทำเองนะ สำหรับวันนี้วิชาการงานมีแค่นี้นะคะการบ้านนักเรียนอย่าลืมส่งให้ตรงต่อเวลาด้วยนะคะถ้าช้าครูจะหักวันละ1คะแนนค่ะ ใจดีมากเลยไปก่อนแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์